สระว่ายน้ำเกลือครับ ปรับอุณหภูมิด้วยครับ หน้าหนาวมาเล่นได้ ที่สระนี้ครับ Aquarich Thailand หลังคาตัดแสงครับ ไม่ต้องกลัวดำ นะครับ บรรยากาศโดยรอบครับธรรมชาติ ที่นี่มี Wi-Fi ให้ ฟรี นอกจากสระว่ายน้ำแล้วก็ยังมีห้องอาหารด้วยครับผม เดี๋ยวจะเปิดโซนใหม่ด้านบนนะครับ เพื่อบรรยากาศที่สวยงามกับอาหารเพื่อสุขภาพ นอกจากนี้เสร็จแล้วนะครับ ยังมีติ้งติ้งติ้งฟิตเนสครับผม นะฮะแล้วก็มีโยคะด้วย นะฮะ ฟิตเนส ชิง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 